คน FC ทุกท่านนะคะ ยัง อย่าเพิ่ง เดี๋ยว ไอตัวนี้เป็นรุ่นทางน้ำออก2 นิ้วนะจ๊ะ ติดตั้งลึกไป 40 เมตร บ่อเจาะอยู่ที่ 70 เมตรนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เร่งน้ำนะคะ ไม่ได้เร่งรอบ เครื่อง8 แรง 9 แรงนะคะ ใช้มูเล่หน้าเล็กค่ะ เจ้าของคนใช้มูเล่หน้าเล็ก หน้า 8เนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมและติดตามและใช้บริการนะคะ ตัวนี้บ่อลึก 70 เมตรนะคะ เปิดหน้า 6 เจาะหน้า 4 ตลอดนะคะ พี่น้อง และใส่ท่อกันทรุดตลอดนะคะ ใส่จนสุดนะคะ กันบ่อพังเนาะ บ่อนี้ก็ถือว่าโอเคน้ำดีมากค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้เร่งรอบให้ทุกคนดูเนาะ ก็คือติดเบาๆประมาณนี้ เร่งรอบเครื่องเบาๆนะคะ อันอยู่ป่าอ้อย อยู่ลพบุรีจ้ะ อยู่ที่ ไออะไรเขาเรียก ตรงบ้าน ไอหนองบุเนาะ บ้านหนองบุ อำเภอหนองม่วงเนาะ อยู่โซนนี้นะคะ อันนี้มาติดตั้งปั๊มสูบน้ำของ เสี่ยมนัสรอบรู้นะคะ ของ ป่าอ้อยป่ามันเขาเนาะ มีเยอะมาก กี่หมื่นไร่ก็ไม่แน่ใจ แต่รู้ว่า ป่าอ้อยป่ามันเขาเยอะมาก อันนี้เขาก็ไปเห็น ลูกค้าติดตั้งปั๊มสูบน้ำช่างหนูเนาะ เห็นว่าบ่อลึก ได้น้ำดี เขาก็เลยเจาะบ่อบาดาลใหญ่เลย แล้วก็ให้ ทีมงานช่างหนูมาติดตั้ง สุดยอดครับ พื้นที่ห่างไกลเรา ก็ไปถึงใช่จ้ะ ตรงไหนไม่มีไฟฟ้าเราก็ใช้กับเครื่องยนต์แบบนี้นะคะ ปรับรอบมูเล่เอาค่ะ ว่าถ้ากำลังเครื่องเบาประมาณนี้ถ้าเราอยากได้ น้ำออกพุ่งกว่านี้เราก็ปรับเป็นมูเล่หน้า 9 หน้า 10 ขึ้นปรับตามระดับเครื่องนะคะ ปรับตามระดับเครื่องของเราว่าเครื่องเรากี่แรง เพราะว่าปั๊มของเราเป็นตัว ลำเลียงน้ำ ตัวที่ฉุดน้ำก็คือแรงม้านะคะ ใช้กำลังเครื่องฉุดเนาะ ถ้าอยู่ห่างไกลไม่มีไฟเราก็ใช้กับเครื่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากใช้อีกแบบหนึ่งก็คือโซลาร์เซลล์ สวัสดีค่ะ ลูกสาวหลา ขอบคุณค่ะ มาเบิ่งน้ำนำกันนะคะ พี่น้อง อันนี้ก็นั่งติดตั้งไว้แล้ว มาลองน้ำให้เพิ่นนะคะ เบาๆค่ะ ปิดรอบเบาๆ ประหยัดน้ำมันดีค่ะ แบบนี้รอบเบาๆ สายพานยาว 250 ถึง 300 มูเล่หน้า 8 หน้า 9 หน้า 10 ใช้ได้นะคะ เครื่อง 8 แรง 9 แรง 10 แรงขึ้นนะคะ พี่น้อง เนาะ ใส่ให้มันตรงสเปคกันนะคะ พี่น้อง ตัวนี้เราก็ติดแบบเบาๆ ไอ้รุ่นน้อยนี่เราก็สามารถใช้กับไอ้เครื่องเบนซินก็ได้นะคะ พี่น้อง 5 แรง 6 แรงใส่แบบสบายนะคะ สายพานเมตรหนึ่ง เมตร 20นะคะ รอบบิดได้ตัวก็โอเคค่ะพี่น้อง อยู่ที่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ว่าจะใช้แบบใดนะคะ ว่าจะใช้อะไรยังไงแบบไหนนะคะ เราปรับใช้กับปั๊มสูบน้ำช่างหนูได้ เพราะว่าเป็นระบบสายพานเนาะ ใช้สายพานคล้องสูบได้เลย อยู่ใกล้ไฟฟ้าใช้กับไฟฟ้าซื้อมอเตอร์ รุ่นนี้ใช้มอเตอร์ 2 แรง 3 แรงได้ค่ะ เนาะ ถ้าตัวใหญ่ก็ใช้มอเตอร์ 5 แรง 7 แรงนะคะ รุ่นนี้ถ้าจะใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ก็ 10 แผงนะคะพี่น้อง ใช้กับมอเตอร์ DC เนาะ เราปรับใช้ได้หลายระบบเนาะ อยู่ที่ความต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ อายุการใช้งานของมันตัวนี้ไม่รับประกันไอ้น้ำเค็มนะคะ ถ้าน้ำเค็มก็ต้องกัดก่อน ท่อแป๊บกัลวาไนซ์เราขาดเนาะ แล้วก็ทรายนะคะ ถ้าบ่อไหนมีทรายเราก็ดูเวลาเราติดตั้ง ถ้ามีทรายเราก็ถอยขึ้นมาไม่ให้ทรายขึ้นเยอะนะคะ หรือว่าเป่าบ่อให้โล่งไม่ให้มีทรายนะคะ ไม่มีหินไม่มีทรายโอเคค่ะ ใช้ได้เลย ตัวนี้อายุการใช้งาน 10 กว่าปีนะคะ ชุดปั๊มตัวนี้นะ บัดนี้การดูแลรักษาก็มีหัวบนอย่างเดียวนะคะ พี่น้อง มีหัวบนอย่างเดียวคือเราต้องอัดจระบีเนาะ ทุกคนจะรู้เนาะ คนที่ติดตาม อัดจระบีเลี้ยงลูกปืนให้ได้วันละ 1 ครั้งนะคะ เช้ามาเราหยุดเครื่องแล้วก็อัดจระบีนะคะ พี่น้อง เช้ามาเราหยุดเครื่องก่อน อัดจระบีหมุนรอบให้ได้ประมาณ 4 รอบนะคะ อัดทุกจุดนะคะ ให้เข้าร่องลูกปืนเลยแหละ พูดง่ายๆ ตัวนี้มันจะอยู่กับเราได้นานเนาะ แต่ถ้าไม่อัดจระบีไม่ถึงเดือนค่ะ หัวบนลูกปืนแตกค่ะพี่น้อง เนาะ ตัวนี้จุดสำคัญของมันเลยคือดูแลรักษาอัดจระบีเลี้ยงลูกปืนให้ได้เท่านั้นเองนะคะ บนหัวอลูมิเนียมจะมีวิธีการบอกสอนทุกคนเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชม สุอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมและใช้บริการนะคะ ตัวนี้ก็เป็นนี่ เป็นไร่อ้อยนะคะ ลงอ้อยไว้แล้วเนาะลงอ้อยไว้แล้ว ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ใช้บริการเนาะทุกคนใช้ทุกคนจะรู้ดีเนาะว่ามันดียังไงเนาะ โอเคค่ะ